ครับพี่แล้ว
สวัสดีครับผมนะสวัสดีเอ่อท่านผู้ชมนะสวัสดีลูกค้าเนาะวิดีโอนี้เป็นวิดีโอวิธีการตั้งค่าตัว หน้าจอของแผ่นเพจเนาะหน้าจอของ อ่าหน้าตัววัด แบตเตอรี่ของลำโพง diy หรือตัวอะไรก็ได้นะครับนะที่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า ตัวเช็คแบตเนี่ยแต่ละโรงงานฟังก์ชันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ นะ ก็ ลองลองดูแล้วกันเป็นเป็นแนวทางในการตั้งค่าเนาะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า อันนี้ผมขอขอพูดนิดนึงเพราะว่าเผื่อมีเอ่อเพื่อนๆ ที่เป็นมือใหม่อาจจะยังยังไม่รู้เนาะแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเราควรถามเขานะครับว่า เอ่อตัว แบตเราเนี่ยเป็นลิเธียมไอออนหรือเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับเพราะว่าค่าโวลต์เนี่ยมันจะต่างกันนะครับมันจะมี สามจุดเจ็ด กับ สามจุดสอง แนะนำให้เราลองถามเขาดู นะครับว่าทีเนี้ย ถามเขาดูว่ามันเป็นแบตชนิดไหนเนาะตอนเราซื้อมานะครับ เพราะว่าเราจะได้ค่าจะได้แบบ ได้ได้ได้การตั้งค่าได้ค่าเขาเรียกว่าเหมือนค่าแรงดันไฟเนี่ยพื้นฐานมาก่อนเราจะเอามา เอามาเป็นเกณฑ์ในการที่เราจะตั้งตัววัดไฟเนาะหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่สนเรื่อง นี้ละนะครับให้เรา ชาร์จแบตให้เต็ม ชาร์จแบตให้เต็มเลยนะครับให้เต็ม ให้เต็มจนแบบจนอะแดปเตอร์เนี่ยตัด แล้วเราก็จดไว้ว่าสมมติเอ่อว่ามันมีกี่โวลต์สมมติถ้าเราชาร์จเต็ม ที่ยี่สิบเอ็ดโวลต์เนาะเราก็จดไว้เนาะ ชาร์จเต็มที่ยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับเต็ม แล้วก็ลองเปิดลำโพงนะครับเปิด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 ให้มันแบบให้มันหมดเลยนะครับให้ให้ลำโพงดับเลยนะครับว่ามีกี่โวลต์สมมุติว่าได้อยู่ที่ เอ่อประมาณตัวเลขตรงนี้นะนี่นะครับตัวโวลต์นี่นะสมมุติว่าได้อยู่ที่ประมาณ สิบหกโวลต์โอเค ประมาณนี้นะครับดับ ดับเนาะแต่ว่าเราไม่ต้องการให้ลำโพงดับใช่ไหมเราไม่ต้องการให้ลำโพงดับเราก็อาจจะใช้สัก สิบหกจุดห้า สิบหกจุดห้า แบตเต็มไว้แบตแบต แบตอะไรแบต แรงดันแบบเขาเรียกอะไรนะแบตใกล้หมด แบตหมดแล้วกัน แบตหมดที่ สิบหกจุดห้า แต่ยังไม่ดับนะเราไม่ต้องการให้ดับเนาะ โอเคจากนั้นเราก็ช้าแล้วก็เอามาอีกอันหนึ่งคืออีกค่าหนึ่งก็คือว่าสมมติยี่สิบเอ็ดเต็มเนี่ยเราก็ใช้จริงเราใช้ยี่สิบเอ็ดเลยก็ได้ เต็ม ทีนี้เราก็ได้ค่าโวลต์ละ ของลำโพงเรานะครับว่า แบตหมดที่ สิบหกจุดห้า เนาะแบตเต็มที่ยี่สิบเอ็ดนี่นะครับเราได้สองค่าละได้ สิบหกจุดห้า กับยี่สิบเอ็ดนี้เราก็มาสู่การตั้งค่า อันนี้เป็นตั้งค่าแบบง่ายนะอีแบบเนี้ยให้เราถาม ถามว่าแบตมันเป็นลิเธียมฟอสเฟตเป็นลิเธียมไอออนเนาะและแบบที่สองก็คือ ให้เรา จดตัวเลือกไอ้จดตัวเลขนะครับ ขออภัยจดตัวเลขตอนแบตหมดกับตัวเลขตอนแบตเต็ม ผมจะแนะนำเป็นวิธีนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะตั้งแบบง่ายนะนะครับ ผมว่าอันเนี้ยตั้งแล้วก็มาตรฐานดีนะครับผมแต่คลิปหน้าผมจะตั้งเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้ขอเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะ ผมจะใช้ตัวเลข สิบหกจุดห้า กับ ยี่สิบเอ็ด เต็มเนาะจากนั้นถ้าเราเปิดมาปุ๊บหน้าจอเนาะให้เรากดเซตนะครับ กดเซตค้างไว้นี่นะครับแล้วกดอีกไปละ กดอีกไปละ กดอีกให้มาเจอหน้าจอนี้ นี่นะ แค่เราดูดูดูเชิงสัญลักษณ์เราก็รู้แล้วว่าฝั่งเหลืองนี่คือ low ฝั่งอันนี้คือ high นะครับสมมติว่าเราต้องการ สิบหกจุดห้า ให้เรากดนี่เลื่อนไปเรื่อย นี่นะ แถวแรก ค่า low สิบ สิบหก สิบห้า เรากดอีกครั้งทีนึง นี่เขาจะเลื่อนมาช่องสอง เราก็กดอ่ากดไปเรื่อยๆ จนได้เลขหกเนาะโอเค เรากดค้างอีกกดปุ่มเนี้ย กดปุ่มปุ่มปิดนะครับ ค้างอ่าพอเปลี่ยนปุ๊บอ่าเราเป็น สิบหกจุดห้า โวลต์โอเค นี่เนาะเนี่ย low แล้วเราไปฝั่ง high เรากดนี้เหมือนกัน กดปุ่มนี้เหมือนกัน ปุ่มปิดนี่แหละ กดค้างอีก นี่เขาเขาจะกระโดดไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะเราจะเอาเต็มที่ยี่สิบเอ็ดเราก็กดไปเลยอ่าเลขสองต่อไปแถวที่สองอ่าเปลี่ยนไปเป็นอ่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยแค่นี้เราได้ low กับ high low คือตัวเหลือง แบต high ก็คือยี่สิบเอ็ดที่เราก็กดเซตปุ๊บจบทีนี้ได้ละทีนี้เราก็ได้ค่าแบตอ่าของเขาเรียกว่าอะไรของของลำโพงเรานะครับ ของแบตเตอรี่เราละได้มามาตรฐานโดยเพราะว่าเราใช้วิธีการชาร์จกับวิธีการใช้ให้หมด นี่เราจะรู้ค่าที่ชัดเจนละเนาะผมว่าค่านี้ชัวร์สุด แต่ถ้าเราใช้ลิเธียมไอออนลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ชัวร์อาจจะไม่เป๊ะ แต่ผมว่าถ้าเซตเป็นเซตเป็นโวลต์ high กับโวลต์ low เนี่ยผมว่ามันมัน match กับลำโพงเรานะ เพราะว่าบางทีแบบ เพราะว่าแบตแต่ละก้อนอาจจะไม่เหมือนกันชนิดนู้นชนิดนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ค่ามาตรฐานที่เขาเซตมาอาจจะไม่เป๊ะ แต่ถ้าเราใช้โวลต์ high กับโวลต์ low เนี่ยผมว่าเป๊ะนี่นะครับ